ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองครับ วันนี้ผมก็จะมีลูกศิษย์ของผมนะฮะที่สอบติดโรงเรียนจ่าอากาศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนายสติวัฒน์วัฒนาวรพันธ์ ชื่อเล่นแม็ก อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนกปลครับ
บลราชวิทยาลัยใช่ไหมครับ ครับ น้องแม็กครับ น้องแม็กมาเรียนกับครูโอ๊คเนี่ยต้องสอบเข้ามาก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ แล้วเอ่อเมื่อเรียนกับครูโอ๊คเนี่ยน้องแม็กเรียนทั้งหมดห้าวิชาใช่ไหมครับ แล้วครูโอ๊คการเรียนการสอนของครูโอ๊คเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็สอนดีเข้าใจง่าย
ครับ แล้วเอ่อครูโอ๊คส่วนใหญ่จะเน้นวิชาอะไรเป็นหลักครับ
ก็อังกฤษ
ครับ
วิทย์คณิตอะไรเงี้ย
ครับ แล้วเอ่อน้องแม็กก็ทำให้น้องแม็กกลับไปอ่านทบทวนวิชาความรู้ใช่ไหมฮะ
ครับ
จึงทำให้น้องแม็กสอบติดข้อเขียนโรงเรียนจ่าอากาศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ อาจารย์ก็ดีใจด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อเห็นถ้าน้องแม็กเนี่ยมีแนวทางการอ่านหนังสืออย่างไรบ้างครับ แนะนำรุ่นน้องหน่อยครับ
ก็อ่านแล้วก็เรียนแล้วก็กลับไปอ่านทบทวนเอาที่บ้าน
อ๋อครับ ก็คือมาเรียนเพิ่มเติมกับครูโอ๊คใช่ไหมฮะ น้องแม็กไม่ได้เรียนพิเศษที่ไหนใช่ไหมฮะ ตอนที่มาติวกวดเข้าเตรียมทหารกับครูโอ๊คนี่ไม่ได้เรียนพิเศษที่ไหนใช่ไหมฮะ อ๋อครับผม โอเคนะครับ แล้วก็จะขอให้น้องแม็กเอ่อบอกเทคนิคในการทำข้อสอบรุ่นน้องหน่อยครับ ว่าทำยังไงให้สอบติดครับ
ก็อ่านโจทย์ให้เข้าใจแล้วก็ตีโจทย์ให้ได้
ครับ อ๋อ ก็คือพยายามทำให้หมดทุกข้อใช่ไหมฮะ แล้วข้อสอบจ่าอากาศปีนี้เวลาน้อยด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วข้อสอบเขาก็เยอะขึ้นด้วยใช่ไหมฮะ
ร้อยข้อสองชั่วโมง
สองชั่วโมงเองใช่ไหมครับ ครับ ก็ครูโอ๊คก็ดีใจด้วยนะครับ ที่น้องแม็กสอบติดนะครับ นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ